ไม่อยากย้ายค่ะ
ไม่อยากย้ายค่ะพี่
ไม่ค่ะ ตอบเสียงแข็งด้วยว่าไม่
ไม่อยากครับ
ไม่อยากไม่ไป
ไม่อยากค่ะ
เพราะอยู่ประเทศไทยอาหารการกินของเราก็อุดมสมบูรณ์เนาะถูกปากถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราอยากกินน้ำพริกปลาร้าโอกาสที่เราจะได้กินมันน้อย
หลานที่อยู่ที่โน่นค่ะ ถ้าติดโควิดนะคะเขาจะอยู่รักษาตัวที่บ้าน หรือไม่ก็อาการรุนแรงที่จะได้ไปโรงพยาบาลก็คิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดเลยค่ะ ที่ว่าเขายังรักษาเราอยู่
ถึงมันจะไม่มีกินก็ขออยู่ประเทศไทย
ยังไงก็ บ้านเราค่ะ บ้านเกิดของเราค่ะ เมืองไทยดีกว่าค่ะ
น้อยคนครับที่อยากจะออกจากประเทศไทย เพราะทุกคนก็อยากกลับเข้ามาในประเทศไทยทั้งนั้น ต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยก็อยากจะได้สัญชาติไทย คนไทยจริงๆอ่ะที่จะออกไปจริงๆอ่ะลงชื่อและให้ออกไปจริงๆ จะมีสักกี่คน มันเป็นแค่กระแสเพียงแค่คำพูด คือตอนนี้มันกลายเป็นการเสพข้อมูลที่ไม่มีความเป็นจริง
เคยไปต่างประเทศหลายรอบเหมือนกัน แต่อยากจะกลับมาที่ไทยตลอดเวลาคิดถึงที่ไทยไม่ไปค่ะ
อยู่เมืองไทยสบายที่สุดแล้วผลไม้ก็ของบ้านเราเองอย่าย้ายเลย อยู่ประเทศไทยเราที่แหละดีที่สุดมีความสุขที่สุดพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็อยู่ประเทศไทย
บ้านเกิดเมืองนอนของเราเองเรายังไม่รักษาเรายังไม่ช่วยกันเลย มันมีแต่คนทำลายอ่ะ
บรรพบุรุษญาติพี่น้องของผมอยู่ประเทศไทยครับ ผมเป็นคนไทยครับ ยังไงก็อยู่ประเทศไทยดีกว่าครับ
เวลาลำบากแบบในช่วงวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยทางรัฐบาลก็เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลค่ะ ด้วยตรงนี้ค่ะ เข้ามาเหมือนพี่เหมือนน้องแล้วแต่ความคิดเนาะ
รักประเทศไทยกันยังไง และถามว่าวันหนึ่งเมื่อไม่มีจริงๆอ่ะหรือลองไปอยู่เมืองนอกแล้วกลับมาเมืองไทย หรือยังไม่ได้กลับอ่ะถ้ารู้ว่าจะได้กลับเมืองไทยจะรู้เลยว่าไม่มีที่ไหนที่อบอุ่นที่ดีที่สุดเท่าประเทศไทยอีกแล้ว
อยู่ประเทศไทยแต่ข่าวประเทศไทยดีที่สุดแล้ว เพราะว่าคนไทยรักกันเนาะ
อยากให้คนไทยสู้ครับสู้อยู่ไปด้วยกันเราคนไทยครับ
แล้วจริงๆสุดท้ายไม่มีที่ไหนดีเท่าประเทศไทย ไม่งั้นเขาไม่เรียกแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง แต่วันนี้บ้านเราธรรมมันหายไปหมดแล้ว มันมีแต่ทำลาย มันไม่มีธรรมะ ไม่มีการทำในสิ่งที่ดีไง
น่าอยากอยู่เมืองไทย <laughs>